สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาที่ช่องเจียเจียเพลรูม เจียเจียเองนะคะ วันนี้เราจะคุยกันว่าด้วยเรื่องของ ประวัติชีวิตกาลิเลโอนั่นเองค่ะ คลิปนี้ ทุกคน เราจะมาคุยกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยตี ถ้าเราจะคุยกันก็คือ พ่อเนี่ยของกาลิเลโอทำหน้าที่ขายผ้า แต่กาลิเลโออยากโตขึ้นมาเป็นนักคณิตศาสตร์ นะคะ ดังนั้น พ่อ ทุกๆวัน พ่อ ก็เลยจะต้อง เวลาเห็นกาลิเลโอคิดเลข พ่อก็เลยจะต้องทักกาลิเลโอว่ากาลิเลโอคิดเลขอีกแล้วเหรอลูก อย่างนี้ มาขายผ้ากัน แต่กาลิเลโอก็มักจะตอบว่า ผมไม่มีความรู้เรื่องขายผ้าเลยครับ อย่างนี้ หลายวัน เขาเรียนอยู่กับอาจารย์อริสโตเติล ซึ่ง กาลิเลโอ เรียนกับอริสโตเติลแล้วรู้สึกว่า เรียนกับตำรานี่มันน่าเบื่อจริง นะคะ แล้ววันหนึ่ง พ่อก็เลยเสนอให้กาลิเลโอ เรียนหมอแต่ไม่สำเร็จเพราะกลัวเลือดนั่นเอง นะคะ จากนั้น วันหนึ่ง ก็มีจดหมายมาบอกว่า ให้กาลิเลโอไปสอนคณิตศาสตร์แทน กาลิเลโอเลยบอกพ่อว่า มีจดหมายจากมหาวิทยาลัยปีซ่าว่า ให้ไปสอนคณิตศาสตร์ก็เลยบอกว่า ดีแล้วลูกทำอย่างนี้นะ แล้วก็ กลับมาสอนคณิตศาสตร์ แต่ พอจบก็เป็น ครูอยู่พักหนึ่งครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง เขาไม่ได้สอนตามตำราแต่สอนความกว้างขวาง ของวิทยาศาสตร์นักเรียนส่วนใหญ่ ก็มักจะ ร้องออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายว่าสอนตามตำราก็พอ นี่มันยุ่งยากเกินไปแต่กาลิเลโอก็ต้องตอบว่าแบบนี้วิทยาศาสตร์มันก็ไม่พัฒนาสิ ฉันจะพิสูจน์ให้ดูข้อผิดพลาดของอริสโตเติลนะ เดี๋ยวให้อาจารย์ลูก้าเขาทำ ดังนั้น ก็เลยเรียกอาจารย์ลูก้ามา ซึ่ง อาจารย์ลูก้านับถืออริสโตเติลมาก แล้วอริสโตเติลก็เลยบอกอาจารย์ลูก้าว่า เตรียมลูกตุ้ม2อันที่น้ำหนักไม่เท่ากันนะ แล้วจากนั้นก็เลยเรียกทุกคนไปที่เรียกนักเรียนทุกคนไปที่หอเอนปีซ่า แล้วก็เลยบอกนักเรียนทุกคนว่า สังเกตดูนะ อาจารย์ลูก้าจะปล่อยลูกตุ้มน้ำหนักไม่เท่ากัน2ลูกลงไป อาจารย์คิดว่า ข้อนี้มันต้องตกพร้อมกัน จากนั้นเขาก็เลยบอกอาจารย์ลูก้าว่า อาจารย์ลูก้าพร้อมหรือยัง งั้นก็1 2 3 โยนได้ แล้วอาจารย์ลูก้าก็โยนลงไปนะคะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงตุ๊บครั้งเดียว ดังนั้น ก็เลยบอกว่านี่คือข้อผิดพลาด เนื่องจากอริสโตเติลได้พูดไว้ว่าของยิ่งเบา จะตกช้ากว่าของหนักนะคะ แต่ กาลิเลโอมีข้อพิสูจน์ว่าถ้าเราใช้ลูกตุ้มกับขนนกโยนลงไป มาน่ามหัศจรรย์ไหมทุกคน ว่าขนนก ตกช้ากว่า เนื่องจากขนนกมันต้านอากาศนั่นเอง มันจึงตกลงมาอย่างช้าๆ คล้ายร่มชูชีพ ถ้าใครรู้หลักการของร่มชูชีพ ก็น่าจะรู้ว่าทำไม ขนนกจึงตกพื้น หลังลูกตุ้มนะคะ สำหรับ คลิปนี้ ถ้าเราจะ เอาให้ลึกก็คือ จากนั้นก็ได้ไปดูดวงอาทิตย์และ ด้วยตาเปล่าเพียงแต่ เมื่ออายุ แก่ลงเขาก็ได้ตาบอด นะคะ แต่ ช่วงที่ยังไม่ได้ตาบอดเขาก็สังเกตดูดวงดาว และรู้ว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก แต่ โชคร้ายที่ ศาลเขาได้ยินก็เลย จับไป แล้วจากนั้นเขาก็เลยโกหกเพื่อเอาตัวรอดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือบอกว่าฉันพูดผิดเองแหละ ดวงอาทิตย์โคจรรอบโลกถูกแล้ว เขาจึงได้ออกมาจากคุก แต่ยังไงในใจก็ยังคิดอยู่ว่า ยังไงโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ดีแหละนะคะ แล้วจากนั้นเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ให้กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงกันแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ